ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้อากาศก็ครึ้มๆนะฮะ มีโอกาสมานา ก็จะพามาชม ต้นไผ่ฮะ กิ่งไผ่ที่ตอนไว้ ไม่น่าเชื่อเลยครับ รากออกดีมากเลย อันนี้ตามสูตรก็บอกให้ตอนกิ่งที่ แก่ๆนะแต่ตัวนี้กิ่งไม่แก่ ผมก็เลยลองตอนดู ปรากฏว่า รากออกโคตรดีเลยครับ สำหรับโกนี้ก็ตอนไว้สี่กิ่ง ดูครับ ส่วนลำนี้ก็ ตอนถ่าย YouTube ครั้งนั้นก็ เพิ่งจะได้2 คืบ ตอนนี้ก็ยาวแล้ว นี่ก็เป็นทางน้ำไหลฮะน้ำล้น ก็เลยทดลองเอาแยงมาบังไว้ก่อน ถ้าปลาตัวไหนคิดหนีก็ติดแยง มาดูกอนี้มั่งครับ กอนี้ตอนนั้นก็ หน่อเนี้ย ก็ยังไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ยาวเกือบ2 เมตรแล้ว มาดูตุ้มนี้มั่งฮะ ตุ้มนี้ตุ้มแก่ ตุ้มแก่แล้วไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยขึ้น ตัวบน ขึ้นแล้ว ออกแล้วไม่ใช่ขึ้น นี้ก็ไม่ค่อยขึ้น อันนี้หน่อนี้ก็ ตอนนั้นยาวประมาณ3 เมตรตัดยอดไว้เพื่อ ให้กิ่งมันงอก เราจะได้ตอนเอาเห็นไหม กิ่งสมบูรณ์มาก ไม่น่าเชื่อเลยครับ ข้างบนก็ เห็นรากอยู่ 2-3 ราก อันนี้เป็นต้นที่แก่ กิ่งที่แก่ ไม่เหมือนกิ่งนู้นฮะกิ่งอ่อน แต่ว่า ออกงอกดีครับ รากมันงอกดี ก็ทดลองฮะ ทดลองดู บรรยากาศครึ้มๆฟ้าครึ้มฝน ดูครับปลาหนีบ้างไหม เอ้ปลาหมอมีอยู่ ปลาหมอหนีอยู่ ชอบกิ่งนี้มากเลย รากมันออกดี ออกดีสุดๆ ครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปกับ ตุ้มตอนไผ่นะ ตอนเป็นครั้งแรก แต่ว่างอกดีมากๆเลย ครับ ครับ สวัสดีครับผม